คณะรัฐมนตรีเพิ่มประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตน สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวเนาะค่ะ ข่าววันที่ 12 ตุลาคม 63 นะคะ เวลา 16:09 น.คณะรัฐมนตรีเพิ่มประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตนนะคะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการเพิ่มประโยชน์ทดแทนให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 เพิ่มค่าทำศพเป็น 25,000 ถึง 50,000 บาท เงินสงเคราะห์เป็น 8,000 บาทนะคะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบ ประเภทของประโยชน์ทดแทน ตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแห่งสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตน ซึ่งมีสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เป็นการปรับปรุงอัตราและจ่ายประโยชน์ทดแทนเกี่ยวกับเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์นะคะ กรณีถึงแก่ความตายสำหรับบุคคลซึ่งไม่ใช่ลูกจ้าง แต่สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม 2533 นะคะ สำหรับอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนใหม่ที่ปรับปรุงเป็นดังนี้ สำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 70 บาท หรือเดือนละ 100 บาทถึงแก่ความตาย อัตราเดิมจะได้เงินค่าทำศพ 20,000 บาทเพิ่มขึ้นเป็น 25,000 บาท และเงินสงเคราะห์อัตราเดิม 3,000 บาทเพิ่มเป็น 8,000 บาท ส่วนผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 300 บาท ถึงแก่ความตายอัตราเดิมจะได้เงินค่าทำศพ 40,000 บาท อัตราใหม่จะได้ 50,000 บาท ทั้งนี้กระทรวงแรงงานได้ประมาณการรายรับของกองทุนประกันสังคมจากการจัดเก็บเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 63 รวมมีผู้ประกันตนทั้งหมด 3,939 คน จัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนปี 62 ได้จำนวน 1,557 ล้านบาท และเงินสมทบจากรัฐบาล 779 ล้านบาท มีการจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย เป็นเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์ประจำปี 62 จำนวน 200 ล้านบาท และเมื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนในอัตราใหม่ คาดว่าปี 63 ถึงปี 64 นะคะ กองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินค่าทำศพเพิ่มขึ้น ประมาณปีละ 77 ล้านบาท และเงินสงเคราะห์เพิ่มขึ้น ปีละ 93 ล้านบาทนะคะ อันนี้สำหรับรายละเอียด ความคืบหน้าของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ เพิ่นคณะรัฐมนตรีเพิ่นก็เพิ่มประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตนนะคะสำหรับข่าวนี้แม่ไก่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง ที่จ่ายประกันสังคมนะคะ มาตรา 40 นะคะ คงจะได้รับ ข่าวสารทั่วถึงกันนะคะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ